นะครับเพื่อนๆครับสวัสดีนะครับทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้พบกับรายการ Amulet Story นะครับต้องบอกเลยว่านะครับว่าวันนี้รายการ Amulet Story นั้นจะพาไปรู้กับเรื่องราวของตำนานพระกิ่งนะครับต้องบอกเลยพระกิ่งจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากสังฆราชแพรจะมีพระกิ่งของท่านองค์ไหนรุ่นไหนบ้างที่เป็นยอดนิยมในวงการนะครับเดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับกูรูท่านนี้ครับจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเซียนพระกิ่งในตำนานครับเฮียเกี๊ยกทวีทรัพย์ครับพร้อมแล้วไปดูกันครับ
สวัสดีครับ ผมสมชัยจงทวีทรัพย์ หรือในที่วงการพระรู้จักกันได้นามว่าเกียกทวีทรัพย์ สมเด็จพระสังฆราชแพรเริ่มสร้างพระคราวแรกพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นะฮะท่านสร้างมาตลอด พระชนชีพของท่านจนรุ่นสุดท้าย สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก พระที่สร้างมาแต่รุ่นแต่ละคราวมีจำนวนน้อย แค่หลักสิบและหลักร้อยวันนี้ผมจะมาขอนำเสนอนำเรียนพระกริ่งของเจ้าประคุณสมเด็จ ที่เห็นในภาพ คือพระกริ่งรุ่น สมเด็จพระวรรณรัตน์ สองสี่เจ็ดเก้า พระรุ่นนี้เป็นที่เสาะแสวงหาของนักนิยมพระ ทุกๆคน แต่เนื่องจากจำนวนการสร้างที่น้อยมาถึงปัจจุบัน แทบจะหาไม่ได้แล้วกับความต้องการของสาธุชนที่นำบูชานะครับพระกริ่งเจ็ดเก้าเนี่ยกระแส ต้องออกเทาดำ นะฮะ ท่านผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจว่ากระแสนี่คืออะไร นะครับ ขอเรียนก่อน พระกริ่งเนี่ย เราจะอธิบายว่าวันนะก็คือเนื้อพระเป็นเนื้อเลย นะฮะเนื้อในเลยเนื้อในของพระกริ่งเจ็ดเก้าเนี่ย จะลักษณะออกสีพิงโก เหมือนทองชมพู จะแดงเหมือนทองชมพู เมื่อถูกอากาศกับความชื้นเกิดการ กลับตัวหรือเรียกว่าออกไซด์ จะเริ่มกลับขึ้นขาวละอองขาวจากเงินที่ผสมอยู่ในองค์พระมาก ขึ้นละอองขาว และกลับเทาดำในที่สุด นี่คือสูตรสำเร็จของพระกริ่งเจ็ดเก้านะครับถ้าพระกริ่งเจ็ดเก้าเนื้อดำสนิทเลยให้สันนิษฐานก่อนว่าไม่ใช่พระกริ่งเจ็ดเก้า หรือว่าพระกริ่งเจ็ดเก้าเป็นเนื้อแดง ลักษณะสีมันเทศให้สันนิษฐานว่าไม่ใช่พระกริ่งเจ็ดเก้าเป็นพระที่สร้างทีหลังหรือพระสร้างเลียนแบบนะครับนี่คือพระกริ่งเจ็ดเก้าที่นำเสนอชม มีแค่ สี่ร้ ร้อยหกสิบสี่ องค์ทั้งประเทศนะครับมีค่านิยมกันที่หลักล้านนะฮะหลักล้าน พระรุ่นนี้เป็นพระที่มีพิมพ์เอกลักษณ์ส่วน องค์ที่สองพระกริ่งเชียงตุงนี้อย่างที่เรียนให้ทราบครับเป็นพระกริ่งรุ่นสุดท้าย ในสมเด็จพระสังฆราชแพร เพราะหลังจากนั้นแล้ว สมเด็จสังฆราชแพรเมื่อปีปลายปีแปดเจ็ดท่านก็ดับขัน นะครับพระกริ่งรุ่นนี้เนี่ยสร้างจำนวนแค่หนึ่งร้อยแปดองค์ ทำไมชื่อพระกริ่งเชียงตุง พระกริ่งรุ่นนี้เนี่ยในขณะที่พระองค์ท่านเทหล่อ มีคณะสงฆ์ซึ่งเป็นพระธรรมทูต มากราบทูลลาไปเจริญสัมพันธการทูต ทางศาสนากับทางรัฐฉานเชียงตุง สมเด็จได้พระราชทานพระกริ่งรุ่นนี้ให้กับคณะสงฆ์ไป จึงเป็นที่เรียกของรุ่นว่าพระกริ่งเชียงตุง นะครับได้ถอดพิมพ์จากพระกริ่งใหญ่ ซึ่งมาจากประเทศจีน นะครับ เอากริ่งใหญ่มาเป็นต้นแบบถอดออกมาเป็นพระกริ่งเชียงตุงองค์ต่อไปคือ พระกริ่งณโภคทรัพย์ นะครับพระกริ่งณโภคทรัพย์เนี่ย เป็นพระกริ่งเทในวาระพิเศษไม่ใช่กลางเพ็ญเดือนสิบสอง เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง แต่ที่เราเรียกว่าพระกริ่งณโภคทรัพย์เพราะใต้ฐานของพระกริ่งรุ่นนี้จะมีพระยันณโภคทรัพย์กำกับอยู่จึงเป็นที่มาของพระกริ่งณโภคทรัพย์ พระกริ่งณโภคทรัพย์นี้ได้บันทึกว่าสร้างคราวเดียวสี่ร้อยองค์ นะครับสี่ร้อยองค์นี้มีทั้งมีณและไม่มีณ ถ้ามีณเราจะเรียกว่าพระกริ่งณโภคทรัพย์ถ้าไม่มีณ ก็จะเรียกว่าพระกริ่งบัวรอบปีแปดสองนะครับค่านิยมปัจจุบันสวยๆองค์ละหลายแสนบาทนะครับมีของที่ว่าสร้างทีหลังและเอาพิมพ์ไปทำ ใกล้เคียงกันมากคือพระกริ่งคลองด่านแต่มีความแตกต่างที่เนื้อหานะฮะตลอดจนรูปทรงก็ยังมีความแตกต่างจากของวัดสุทัศน์นะครับองค์ต่อไปเป็นพระกริ่ง หน้าอินเดีย พระกริ่งหน้าอินเดียเป็นการเทหล่อสร้างพร้อมกับพระกริ่งณโภคทรัพย์ จำนวนการสร้าง สี่พัน องค์ ยังแบ่งเป็นพระกริ่งพิมพ์หน้าใหญ่หน้ากลางหน้าเล็ก ที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพนี้เป็นพระกริ่งพิมพ์หน้าใหญ่ซึ่งเป็นพระ ในพิมพ์ที่อันดับนิยมสูงสุดนะครับ พระกริ่งหน้าอินเดียเนี่ยที่เรียกพระกริ่งหน้าอินเดียเพราะว่าในขณะที่เทหล่อออกมาเนี่ยมีส่วนลักษณะคล้ายอินเดีย นะฮะคล้ายศิลปะอินเดียก็เลยเป็นที่มาของพระกริ่งหน้าอินเดียส่วนราคาค่านิยมในปัจจุบันพระกริ่งหน้าอินเดียสวยๆต้องว่ากันที่หลักแสนครับนะครับว่ากันที่หลักแสนพระกริ่งหน้าอินเดียนี้วันณะคือเนื้อในเนี่ยเหลืองขาว เป็นพระมีเอกลักษณ์ศึกษาง่ายถ้าเป็นพระรุ่นเก่าๆอย่างเจ็ดเก้าว่ากันเป็นล้านนะครับลึกลงไปว่ากันที่หลายล้านอย่างพรหมมุนีว่ากันที่หลายล้านนะครับต่อไปคือพระกริ่งหน้าไทย พระกริ่งหน้าไทยนี้สร้างขึ้นในขณะที่ว่าเมื่อปีแปดสองเทพระกริ่งหน้าอินเดียพระกริ่งหน้าโภคทรัพย์แล้ว คณะกรรมการในการร่วมจัดสร้างมีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อถึงคราวกลางเพ็ญเดือนสิบสองคือวันลอยกระทงสมเด็จก็โปรดให้นำชนวนเก่าๆของพระกริ่งหน้าอินเดียที่เหลือเนี่ยเอามาเทหลอมเป็นพระกริ่งหน้าไทย ขึ้นมาจำนวนหนึ่งเพื่อแจกให้กับคณะกรรมการที่ได้เหน็ดเหนื่อยกับการสร้างพระกริ่งหน้าอินเดีย พระกริ่งรุ่นนี้เลยเรียกว่าพระกริ่งแจกกรรมการปีแปดสองนะครับค่านิยมองค์ที่สวยหลายแสนบาทครับจำนวนการสร้างแค่ห้าร้อยองค์ และนี่คืออีกรุ่นหนึ่ง พระกริ่งที่ท่านผู้ชมได้เห็นในภาพ เรียกว่าพระกริ่งวัดดอนที่ชาวพระเครื่องเรียกทั่วไปนะครับพระกริ่งวัดดอนพระกริ่งวัดดอนนี้เป็นพระกริ่งที่สร้างในวาระพิเศษของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชแพร โดยปกติสมเด็จพระสังฆราชแพรจะไม่โปรดเทพระนอกวัดสุทัศน์ แต่พระกริ่งวัดดอนเป็นกรณีพิเศษสร้างเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ โดยท่านอาจารย์กึ๋นพระกัลยาณวิสุทธิ์วัดดอนซึ่งเป็นศิษย์องค์หนึ่งในสมเด็จพระสังฆราชแพรได้กราบทูล ขอให้สมเด็จสังฆราชแพรเสด็จเทหล่อ พระกริ่งรุ่นนี้ เจ้าพระคุณสมเด็จสังฆราชแพรได้ทรงดูวัน ตั้งชื่อ โปรดพระราชทานนามว่าพระกริ่งนิรันตราย นะครับ เป็นพระที่จัดว่าราคาค่านิยมถูกที่สุดของเจ้าพระคุณสมเด็จลองมาจากในอินเดียนะครับเป็นพระที่พอหาได้เป็นพระที่มีเอกลักษณ์ปีลึกพิธีดี รุ่นนี้น่าบูชาน่าสะสมนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจพระวัดสุทัศน์ฮะองค์ต่อไปเราจะมาคุยถึงเรื่องท่านเจ้าคุณศรีซึ่งเป็นศิษย์ เอกของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชแพร ท่านเจ้าคุณศรีนับเป็นศิษย์ที่ว่าได้รับการถ่ายทอด ในการสร้างพระกริ่งพระชัยวัฒน์ พระกริ่งในภาพเป็นพระกริ่งประภามณฑลครั้งที่สี่ พระกริ่งประภามณฑลครั้งที่สี่นี้มีขนาดเขื่อง สร้างเมื่อหกตุลาสองสี่แปดห้า พระรุ่นนี้ความสวยงาม นะฮะสังเกตจากประภามณฑล เหมือนเปลวรัศมีของพระพุทธเจ้า นะครับราคาค่านิยมแค่หลักหมื่นกลางแค่หลักหมื่นกลางจำนวนการสร้างมีแค่สามร้อยองค์ นะครับต่อมา เป็นพระกริ่งเจ้าคุณศรีอีกรุ่นหนึ่ง พระกริ่งเจ้าคุณศรีรุ่นนี้ เรียกว่าพระกริ่งเทโว พระกริ่งเทโวนี้ได้นำเนื้อชนวนเก่าๆของเจ้าประคุณสมเด็จส่วนใหญ่เป็นเนื้อพระกริ่งรุ่นพรหมมุนี นำมาหลอมเท นะครับพระรุ่นนี้เนื้อหาดีมาก มีการต่อโค้ดใต้ฐาน เป็นภาษาบาลีว่าพุทโธกำกับไว้ จำนวนการสร้างแค่หนึ่งร้อยแปดองค์ค่านิยมสวยๆอย่างในภาพ ว่ากันที่หลายแสนบาท นะครับเป็นพระกริ่งรุ่นหนึ่งของท่านเจ้าคุณศรีที่ได้รับความนิยมมากนะฮะแต่ของเนี่ย สร้างน้อยเหลือเกินหายากเหลือเกินนะครับจึงเป็นที่เสาะแสวงหาของนักนิยมสะสมพระเครื่องอยากได้พระเครื่องพระกริ่ง ของทางเจ้าคุณไว้ครอบครอง พระกริ่งบาเกง พระกริ่งบาเกงของท่านเจ้าคุณศรี ท่านสร้างพระกริ่งพิมพ์บาเกงนี้ ไว้หลายรุ่น นะครับ ท่านเจ้าคุณศรีได้นำพิมพ์พระกริ่งบาเกงนี้มาถอดสร้างพระหลายครั้งแต่ใช้แม่พิมพ์เดียวนะครับ จึงมีพุทธลักษณะคล้ายกับพระกริ่งบาเกงของเขมร นะครับพระกริ่งบาเกงรุ่นแรกที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพนี้จำนวนการสร้างแค่หนึ่งร้อยหกสิบสององค์ นะครับสร้างด้วยเนื้อนวโลหะกลับดำสวย นะครับมีโค้ดมีจานกำกับ ค่านิยมปัจจุบันหลายแสนบาทครับนะครับ สำคัญมากครับในการสะสมต้องศึกษาก่อนครับนะครับขอทุกท่านโชคดี ครับผม
บริษัทพระเครื่องเมืองไทย รับเช่าพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางวัตถุมงคลทุกประเภท เพียงท่านส่งรูปพระของท่านมาที่ ไลน์ แอส ไซ โทน แปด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  ที โอ เอ็น อี แปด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  พร้อมใส่เบอร์โทรติดต่อกลับไว้ ถ้าพระของท่านแท้ เราติดต่อกลับแน่นอน และท่านใดที่สนใจ อยากจะเช่าพระเครื่อง เครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมต่างๆ สามารถติดตามการไลฟ์สดประมูลพระเครื่องของอาจารย์โทนบางแค ได้ที่ช่องทางเพจ Facebook โทนบางแค FC นะครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง คุ้มเมืองเหนือ โดยโจ๊กลำพูน และพักคูวิบูลย์ศิลป์ นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์
สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์สอง หนึ่งเก้าห้า เก้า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 